สวัสดีครับ ประโยคบอกเล่าจะมาสาธิตนะฮะ วิธีการเข้า LINE ด้วยเบอร์เดิมนะครับ สมมุติว่าเรามีโทรศัพท์มาใหม่ เราจะใช้ LINE account เดิม แต่ว่ามันยังอยู่ในเครื่องเก่าอยู่จะเอาเข้าไปไว้ในเครื่องใหม่ โดยเบอร์เดิมนะครับ อันนี้ย้ำว่าโดยเบอร์เดิม พอดีมีท่านผู้ชมได้โทรเข้ามาสอบถามก็เลย อัปเดตใหม่แล้วกันวันที่ 5 มกราคม 2564 แล้วก็จะมีคลิป รวมกันเลยจะทำเป็นคลิปเดียวนะ แล้วก็การเข้าใช้ account เดิมด้วยเบอร์ใหม่นะฮะ ขั้นตอนแรกคือเราจะใช้เบอร์เดิมด้วยจะใช้เบอร์เดิมนะที่เราเคยสร้าง LINE ไว้ แล้วเราก็จะเข้าใช้ในเครื่องใหม่ นะฮะ มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าในแอปพลิเคชัน LINE ในเครื่องเก่านะครับ ในเครื่องเก่าก่อน แล้วก็เราก็ไปที่บนขวานะฮะ เห็นไหมฮะ ข้างล่างก็คือหน้าหลักนี่แหละ ไม่ใช่ตัวแชทนะ ข้างล่างหน้าหลัก แล้วก็จิ้มเข้าไปที่บนขวารูปเฟืองนะ รูปเฟืองเนี่ย แล้วก็ไปที่บัญชี จะแนะนำตรงนี้นิดนึงว่ารหัสผ่านเนี่ย ถ้าใครจำได้เราไม่ต้องไปทำอะไร แต่ถ้าใครจำไม่ได้นะ ในเครื่องเก่า เอ๊ะรหัสอะไรเราจำไม่ได้ ให้เข้าไปแก้ไขนะครับ เพื่อที่จะเวลาเครื่องใหม่ ถ้ามันถามหา อันนี้ผมก็ลืมแล้วล่ะ นานแล้ว ถ้ามันถามหาเราก็จะได้กรอกรหัสเข้าไป แต่ถ้ามันไม่ถามหาก็แล้วไป นะฮะส่วนมากมันถ้าจำไม่ผิดมันไม่ถามหรอก แต่ว่าเราเพื่อการพลาดให้เราจดไว้เลยนะฮะ รหัสผ่านเนี่ย อีเมลนี่ผมไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะ แต่จะเป็นเบอร์เดิมนะ เบอร์ก็คือเนี่ย6977เนี่ย ให้เราไปแก้ไขรหัสผ่านนี่คือแนะนำนะครับ เพื่อการลืม ผมก็จำได้หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอเค เอาใส่เป็นชื่อนบ ไม่รู้ว่าตัวมันจะเหมือนกันไหมข้างขวานะครับ ที่เป็นรูปดวงตาแล้วก็มีขีดทับเนี่ยให้เราไปติ๊ก ติ๊กให้มันเป็นให้มันไม่มีขีดทับนะฮะเราก็จะไป เอาเป็นชื่อผมแล้วกันเนาะ P H A R A T ว่ามันจะได้ไม่ได้ มันถ้าจำไม่ผิดมันจะไม่ให้ซ้ำกันนะไม่ให้ตัวอักษรซ้ำกันนะลองดูนะ P H A R A T รหัสผ่านใช่ไหมสองบรรทัดต้องตรงกันนะ นี่คือรหัสผ่านเข้าแอป LINE ต้องจำนะ ต้องย้ำตรงนี้ ไม่ใช่รหัสที่เราจะยืนยันตัวตนที่ LINE ส่งมาให้เราคนละอย่างนะครับ คนละกลุ่มนะครับสองพวกสองเขาเรียกว่าอะไรสองอย่างนี่คือคนละเคสกัน ใช้รหัสผ่านนี้ นั่นไม่ได้โปรดตั้งค่า โปรดตั้งรหัสผ่านโดยใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลขที่ไม่ซ้ำกัน ที่ไม่ซ้ำติดต่อกันเท่านั้นนะต้องไม่ซ้ำอ่ะ ก็ต้องเป็นอะไรล่ะ ขอลบออก หรือว่าจะเติม1 2 3เข้าไปอ่ะ1 2 3ได้ไหมขอลองดูนะฮะ ขอแคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวกันพลาด <laughs> ถ้ามันผ่านก็ผ่านไป ใช้รหัสผ่านนี้ รหัสเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วน่าแสดงว่าใช้ได้นะ นั่นแหละเราก็เอาถ้ามันบอกใช้ไม่ได้เราก็ไปแก้แล้วเราก็จดไว้นี่ย้ำว่าเราต้องจดไว้ นี่ลงทะเบียนแล้วใช่ไหม โอเคอีเมลไม่ได้ลง ถ้างั้นผมขออนุญาต ลบแอปพลิเคชันออกนะแล้วเรามาลงทะเบียนเข้าใช้ใหม่นะฮะ เดี๋ยวก่อนถอนการติดตั้ง โอเค ถอนการติดตั้งก่อน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอพักหน้าจอแป๊บหนึ่งนะเพื่อไปโหลดใหม่นะฮะแล้วโหลดใหม่แล้วเราค่อยมาเข้ากรอกใช้ใหม่นะครับ โอเคหายแล้วถอนการติดตั้งแล้ว แล้วเราก็ไปที่Play Store อันนี้คงไม่ต้องดูเนาะเดี๋ยวขอพักไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยมาต่อกันนะครับขอโหลดแอปแป๊บหนึ่ง อ่ะเรามาเริ่มกันต่อนะครับหลังจากพักหน้าจอไปสักครู่หนึ่งทีนี้เราก็จะมาเข้าใช้ LINE ด้วยเบอร์เดิม นี่เปิดเดี๋ยวนะไม่ใช่ มันจะเป็นแอปพลิเคชัน LINE นี่โหลดมาใหม่แล้วนะฮะเดี๋ยวขอลากมาไว้ตรงนี้ก่อน ก็มันจะลบอีกหลายรอบ <laughs> เอาละครับมาเริ่ม หลังจากเมื่อสักครู่ถอนการติดตั้งไปแล้วเราจะมาลงใช้ด้วยเบอร์เดิมนะฮะเบอร์เดิมก็เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ใช่ไหมฮะเห็นไหมมันจะถามมาแบบนี้ ให้เรากดไปที่เข้าสู่ระบบนะครับกดไป มันจะมีถามเลยสองอย่างเมื่อก่อนมันจะมีให้กรอกว่าเข้าลงใช้ด้วยอีเมลใช่ไหมมันจะบอก ให้เราเข้าใช้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์เมื่อสักครู่เนี่ย เอาหมายเลขอะไรก็จำไม่ได้แล้ว โอเคแล้วก็กดที่ทำต่อนะครับ ทำต่อ แล้วก็กดอนุญาต ไม่ใช่เบอร์นี้แล้วเมื่อกี้เบอร์อะไรนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเบอร์อะไรเนาะ พอดีลืม มันเบอร์อะไร977มันเป็นเบอร์ True เดี๋ยว ค้นหาก่อน True มันจะเป็น True 9นี่ True ของหลานนี่แหละ โอเคขออนุญาตทำวิธีลัดเลยแล้วกัน กดแช่กันแล้วก็คัดลอกนะกดที่คัดลอกแล้วก็มาที่ เปลี่ยนเบอร์กัน นะครับกดแล้วก็ กดแช่แล้วก็วาง แล้วก็ติ๊กที่ เรียบร้อย ก็ติ๊กที่สีเขียวเนี่ยลูกศรสีเขียวคือไปต่อประมาณนั้นสัญลักษณ์นะครับดูนะ ไปต่อ มันจะส่ง SMS รหัสมาให้เรานี่แหละไอตัวนี้แหละ ให้เราแยกระหว่างรหัสเข้าแอปพลิเคชัน LINE กับรหัสที่ LINE ส่งมาให้เราคือเป็นการยืนยันนะฮะ เราก็กดที่ตกลง สองอย่างนี้ให้จำคนละอย่างให้จำนะ <coughs> ก็คือ นี่จะเป็นรหัสที่ LINE ส่งให้เรานะครับ ไม่ใช่ว่า พอดีมันอยู่คนละเครื่อง ถ้ามันอยู่ในเครื่องเดียวกันเนี่ยซิมเนี่ย มันจะกรอกให้เราอัตโนมัติ อันนี้พอดีมันอยู่คนละเครื่อง ผมก็จะต้องพิมพ์เอานะครับ 979ต้องใช้เวลามันจะให้ไม่เกิน 30 นาที 979 839 839 อันที่จริงมันต้องเป็นความลับอะแต่ว่าไม่เป็นไร มันก็จะมาที่เบอร์เราอยู่ดี ถ้ามันอยู่ในเครื่องเดียวกัน มันจะกรอกให้เราอัตโนมัติ แล้วมันก็จะเดินหน้าต่อไป อันนี้เราก็กรอกเองแล้วก็จิ้มที่ภายหลัง เพราะว่าอันนี้จะติ๊กไม่ติ๊กเลยตอนนี้อันนี้ขออนุญาตไม่เพิ่มนะฮะแล้วก็เพื่อเป็นไม่ให้เป็นการเสียเวลากดสัญลักษณ์ก็คือต่อไป กำลังทิ้งข้อมูลให้เรา มันน่าจะไม่ถาม รหัสเนี่ยผมจะพยายามย้ำว่ารหัสที่ LINE ส่งให้เราก็คือยืนยันตรงนี้ รหัสที่จะเข้าแอปพลิเคชัน LINE ก็คือ ไอ้ที่เราเข้าไปเปลี่ยนเมื่อสักครู่นี้ อันนี้น่าจะไม่ขอ ไม่ขอคือเข้าได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นเบอร์ ถ้าเราเปลี่ยนเบอร์น่าจะเข้าต่างหากใช่ไหมฮะกลุ่มก็ยังอยู่ เพื่อนก็ยังอยู่290กลุ่มก็ยังอยู่ เห็นไหมเข้าได้ใช่ไหมครับ เนี่ย ก็คือเบอร์นี่แหละใน เฟืองใช่ไหมบัญชี เนี่ยลงทะเบียนแล้ว อีเมลไม่ได้ลงไม่เกี่ยวเลยนะตอนเนี้ย ถ้าเราลงอีเมลเนี่ยก็คือเป็นการที่เราว่า เรา เปลี่ยนเบอร์แล้วมันจะถามหาอีเมลเรานะครับตอนนี้ผมจะลงทะเบียนด้วยอีเมลไว้นะครับ เพื่อพี่จะทำการเปลี่ยนเบอร์นะครับ อีเมลก็จะเป็นเดี๋ยวนะ นบโมบายใช่ไหม นบที่เคยลงไว้มีไหม เนี่ยมันจะพิมพ์ให้เรามั่ว ไปหมด ผมเคยทำก๊อปไว้ที่ไหนไม่รู้ ทำไว้ที่น่าจะในที่อันนี้เปล่า สักครู่นะสักครู่สักครู่ อยู่ในอันนี้หรือเปล่าเนาะ อยู่ที่ไหนนะ ไม่มี อ๋อนี่เดี๋ยวนะขอคัดลอกมา ทำด้วยวิธีลัดเลยตัวนี้แหละ อ๋อ พอดีทำอยู่ข้างถนนอาศัยความสดนะครับนี่สดนะครับไม่ได้ปรุงแต่งนะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไร เน็ตอาจจะช้านิดนึงเพราะแชร์ Wi-Fi มา ไม่อยากขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวจะคัดลอกออกไปเลย อ๋อ นะอันนี้โอเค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  กระตุก คัดลอกไปเลยแล้วก็เอาไปวางเลยง่ายดี เนี่ยผมจะลงทะเบียนด้วยอีเมลไว้นะทีนี้นะแล้วผมจะทำการเปลี่ยนเบอร์คอยดูนะครับ เนี่ยวางแล้ว แล้วก็ อีเมลยืนยันจะถูกส่งไปยังที่อยู่อีเมลนี้ใช่ไหม กดต่อไป มันจะให้เราส่งมันจะส่งรหัส4ตัวมาให้เรา ก็ต้องเข้าไปดูที่เมลแล้วทีเนี้ย นะเข้าไปดูที่เมล อันนี้คือคุณต้องจำเมลนะเมลแล้วไอ้รหัสคุณต้องจำไว้ มันจะส่งไปที่เมลเรานะ ที่เราลงทะเบียนด้วยเมลเนี่ยรหัส4ตัวใช่ไหม ต้องใช้เวลาไม่เกินเท่าไหร่เหมือนกันไม่รู้ละจำไม่ได้แล้วประมาณ30นาทีหรือ5นาทีก็ว่าไปในที่นี้5662พอเรากรอกมันจะบอกว่าลงทะเบียนอีเมลแล้วเห็นไหมเห็นไหมขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ อีเมลลงทะเบียนแล้วรหัสผ่านลงทะเบียนแล้วโอเค ก็จะทำการ เบอร์นะครับ6977ใช่ไหมผมจะทำการเปลี่ยนเบอร์ทีนี้ลงใช้ด้วยเบอร์อื่น ก็คือเบอร์เดิมนี่ ขั้นตอนการทำนี่น่าจะพอเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจก็ กลับดูหลายๆรอบตอนนี้ผมจะทำการ ลบแอปพลิเคชันออกแล้วก็จะ เพราะว่าถ้าจะไป ถอนการติดตั้งใช่ไหมเพราะจะไปลงด้วยเบอร์ใหม่นะมันจะถามเราว่ายังไงพอดีมีสมาชิกถามเข้ามา เบอร์เก่า แต่ต้องจำเมลให้ได้ก่อนนะครับเนี่ยมันสำคัญตรงนี้แหละ เมลรหัสเมลที่เราจะเข้าไปดูรหัสเนี่ย ในเบอร์ในเครื่องเก่าที่ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปลบทิ้งเราจะเพิ่งไปล้างเครื่องให้เราทำเครื่องใหม่เสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปเพราะว่าเราจะไปสืบค้นจากเมลจากอะไรที่เขาส่งมาให้อะรหัส4ตัวเนี่ยแล้วเราไปกรอกในมันจะได้ ไม่หาย ตอนนี้ผมทำการถอนการติดตั้งแล้วก็จะไปโหลดใหม่ ก็จะไปโหลดมาใหม่นะ LINE เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะโหลดมาใหม่ก็ขอพักหน้าจอก่อนนะครับเดี๋ยวโหลดเสร็จจะ มาเข้าใช้ ด้วย เบอร์ใหม่นะครับว่ามันจะเป็นยังไง มา ต่อกันนะครับ พอดีลบแล้วก็ติดตั้งใหม่นี่เนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> โอเค แล้วเรามาเข้าใช้ด้วยเบอร์ อีกเบอร์หนึ่งแล้วกัน แอปพลิเคชัน LINE นะครับจิ้มเข้าไป อาจจะใช้เวลานานหน่อยหนึ่งนะคลิปนี้แต่เพื่อความเข้าใจนะครับอธิบายให้โดยละเอียด แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะเห็นไหม เข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ ให้เราจิ้มที่นี่แหละหมายเลขโทรศัพท์แล้วเราก็ ทำต่อใช่ไหมฮะโปรดอนุญาตให้เข้าถึงเพื่อยืนยันเนี่ยเรากดที่ทำต่อแล้วก็กดอนุญาต มันไม่ใช่เบอร์นี้หรอกเดี๋ยวผมก็ไปหาเบอร์อีกเบอร์หนึ่งก่อนผมก็จำไม่ได้อีกแล้ว เมื่อสักครู่นี่เป็นเบอร์ของ เป็นเบอร์นี้เราเปลี่ยนเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นเบอร์เติมเงินเนี่ยเบอร์นี้ ขอวิธีลัดเลยนะกดแช่คัดลอกนะครับถ้าไม่ใครไม่กดแช่ก็เข้าไปพิมพ์ก็ได้นั่นแหละ เลยมาพิมพ์ตรงนี้แหละ นะ ผมขออนุญาตเพื่อความรวดเร็วนะเบอร์นี้นะครับเปลี่ยนเบอร์แล้วนะมันจะถามว่ายังไง ตกลง มันจะส่งรหัสมาให้เราเบอร์นี้มันจะอยู่ในเครื่องเดี๋ยวมันก็จะกรอกให้อัตโนมัติเห็นไหมมันมาแล้ว ตรงนี้อย่าไปกดสร้างใหม่นะครับให้กดว่าโอนย้ายบัญชีที่มีอยู่แล้วนะฮะเห็นไหมรหัสมันจะส่งมาให้แล้วมันกรอกให้เองแล้วมาเดินหน้าต่อให้เราเลย แล้วก็จิ้มโอนย้ายบัญชีที่มีอยู่แล้วนะครับ อย่าเผลอไปจิ้มสร้างบัญชีใหม่นะเพราะมันจะเป็นอันใหม่เลยเราจิ้มที่โอนย้ายบัญชีที่มีอยู่แล้วจิ้มเข้าไปมันจะถามว่าไงใช้หมายเลขโทรศัพท์เดิม ก็คือเบอร์ก่อนหน้านี้ เบอร์อะไรนะ977อ่ะเอานี้เพื่อเป็นการสาธิตเราใช้หมายเลขเดิมใช่ไหมถ้าเรา แต่เราไม่ใช่หมายเลขนั้นเราพิมพ์นี่มันจะบอกว่าไม่มีเดี๋ยวนะเบอร์ใหม่เนี่ยมันบอกว่าไม่พบบัญชีที่ลงทะเบียนด้วยหมายเลขนี้ก็คือมันยังไม่มี แล้วงั้นเราก็ย้อนออกไป ให้เราจิ้มคำว่าใช้อีเมลเนี่ยนะเห็นไหม มันจะถ้าเราเปลี่ยนเบอร์เนี่ยถ้าเราลงทะเบียนด้วยเมลไว้มันจะดีตรงนี้ คอยดูนะครับจิ้มเข้าไปที่ใช้อีเมลนะครับ จิ้มใช้อีเมลแล้วเราก็ กรอกอีเมลเข้าไปเลยในที่นี้ผมขอไปคัดลอกมาใหม่แล้วกัน เนี่ยฮะตอนนี้ที่ผมลงทะเบียนไว้เห็นไหมกดคัดลอกมา ถ้าคุณนั่นแหละคุณต้องจดไว้ที่อย่างที่ผมบอกแล้วก็วาง แล้วก็กดที่ลูกศรสีเขียวเนี่ยมันสัญลักษณ์ก็คือเดินหน้าไปต่อจิ้มไปต่อมันจะเป็นยังไง รหัสเห็นไหม รหัสเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเข้าไปเปลี่ยนเนี่ยถ้าใครจำไม่ได้ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะ เดี๋ยวนะผมก็จะเข้าไปกรอกมันจะถามหาแต่ถ้าเบอร์เดิมมันไม่ถามแต่ถ้าเบอร์ใหม่มันถามใช่ไหม เมื่อกี้ผมพิมพ์ว่าอะไรนพรัตน์น่าจะเป็นชื่อเนาะนพ พีเดี๋ยวขอดูหน่อยพิมพ์จิ้มตาเนี่ย PHARAT นพรัตน์123นะ เนี่ยแล้วพอเราใส่เสร็จแล้วก็ ถ้าเราลืมนี่โอ้ถ้าเราคำว่าลืมนี่ก็จะยุ่งยากเข้าไปอีก ผมถึงบอกว่าให้จดไว้นะฮะไอ้เรื่องลืมนี่ค่อยว่ากันอีกคลิปหลังถ้าใครมีข้อสงสัยค่อยโทรมาถาม แล้วก็กด สีเขียวสัญลักษณ์ไปต่อนี่แหละลูกศรชี้ไปทางขวา จิ้มเข้าไป มันก็จะพาเราเข้าไปที่เห็นไหม นี่เห็นไหมเข้าสู่ระบบ บัญชีเดิมนะครับแต่เป็นเบอร์ใหม่แล้วก็จิ้มเข้าที่เข้าสู่ระบบ เรียกคืนข้อมูลไหม ในที่นี้ขออนุญาตข้ามนะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลา แล้วเราก็ข้อมูลทั้งจะลบถูกอันนี้ก็ไม่สำคัญหรอก มันก็จะขึ้นมาใหม่ถ้าเราจะเรียกเนี่ยมันจะรอนานกดที่ตกลงขอให้มันได้เบอร์บัญชีเดิมเรา ก็น่าจะเป็นที่เข้าใจเนาะกดตกลง คอยดูนะครับ ด้วยเบอร์ใหม่นะ อันนี้ก็ผมขออนุญาตไม่เพิ่มอัตโนมัติกดเดินหน้าต่อไปแล้วมันก็จะซิงค์ข้อมูล จะให้ดูว่ามันดียังไงที่เราลงทะเบียนไว้ด้วยเมลด้วยนี่เรากรอกเข้าใช้ด้วยเบอร์ใหม่เราสามารถเปลี่ยนได้ไง นะฮะ แต่ให้เราจำไว้อ่ะอีเมลก็เหมือนบ้าน รหัสก็เหมือนกุญแจที่เราจะไขเข้าบ้านเนี่ยถึงว่าให้จดให้จำนะครับเห็นไหมครับกลุ่มก็ยังอยู่เพื่อนก็ยังอยู่ครบ นี่ด้วยเบอร์ใหม่แล้วนะเราไปเข้าดูที่เฟืองนะครับดูข้างขวาบนนะเฟือง ดูที่บัญชีนะ เห็นไหมลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนแล้วเห็นไหม เนี่ยรหัสผ่านเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราจะเข้าไปแก้แล้วก็จดไว้เลยอันนี้เราไม่แก้ นะครับผมก็ทำไปทำมาก็จนจะลืมเห็นไหมเบอร์มันขึ้นมาใหม่ได้ไหม3749ตอนก่อนมันจะ6977ใช่ไหม เนี่ยเราก็จะได้เบอร์เนี่ย คือเป็นเบอร์ใหม่ โดยที่ สมมุติว่าเรามีห้องงานน่ะหรือเรามีเพื่อนอะไรมีกลุ่มอะไรเนี่ยมันจะไม่หายเนี่ยยังอยู่ เพื่อนเราก็จะไม่หายไม่ต้องไปตามขอตามอะไร ให้ยุ่งยาก ขอเพียงอีเมลเนี่ยให้จำให้ได้จำแล้วก็รหัส ในเครื่องเดิมเนี่ยอย่าเพิ่งไปลบทิ้งนะครับถ้าเราซื้อเครื่องใหม่มาโดยเราต้องการจะโยกไลน์ไปในเครื่องใหม่ แต่เป็นเบอร์ใหม่นะบางทีเราอาจจะซื้อโปรโมชั่นพ่วงกับเบอร์มาเพื่อมีส่วนลดอะไรก็ว่าไปแต่เราเป็นเบอร์เดิมก็เหมือนต้นคลิปอ่ะ นี่ผมสาธิตให้ดูทั้งเบอร์เดิมแล้วก็เบอร์ใหม่นะครับ แต่เบอร์ใหม่เนี่ยต้องลงทะเบียนด้วยอีเมลเท่านั้นนะครับถึงจะกู้คืนมาได้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับจะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับประโยคบอกเล่านะครับกดติดตามกด Subscribe ถ้ามีข้อสงสัยอย่าง ในคลิปก่อนหน้านี้ก็พอดีมี ท่านผู้ชมโทรศัพท์ถามเข้ามานะครับก็เลย ทำให้ดู เพื่ออธิบายด้วยความละเอียดผมว่าละเอียดพอสมควรนะครับถ้าไม่เข้าใจตัวไหนรีกลับไปแล้วก็ ถอยหลังแล้วกลับไปดูนะครับ จำว่ารหัสที่เราจะเข้าแอป LINE เราเข้าไปแก้ไขแล้วเราก็จดไว้รหัสที่ LINE ส่งมาให้เราแยกเป็น2อันนะครับเพราะว่าที่โทรเข้ามาถามนั้นบอกว่าถามว่า ผมกรอกเข้าไปบอกว่ารหัสไม่ถูกต้องนั่นแหละคือเราอาจจะสับสนระหว่างรหัสที่จะเข้าแอปพลิเคชัน LINE กับรหัสที่ LINE ส่งมาให้เรายืนยันตัวตนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พอดีนี่แหละประมาณนี้นะครับจะอัปโหลดแล้วนะครับ ถ้าใคร สงสัยอะไรก็ ฝากในคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบพระคุณครับ